ไป สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ผมหายไปสองวันเพราะผมนั่งคิดแล้วผมรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ผมพูด ผมจะต้องรู้สึกว่ามันมีค่าที่จะพูด นี่ใช่นะฮะ ผมจะแนะนำตัวใช่ และในอนาคตกูก็จะทำคลิปแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งแต่ไม่เป็นไรใช่นะ ผมชื่อเอ่อหมูตุ้ย ใช่ครับ กู กูผอมมากหลังจากโควิดใช่นะ ก่อนโควิดกูก็ผอมอยู่ ชื่อจริงชื่อแทนคุณสุวรรณใช่นะฮะ ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีใช่นะฮะ เอ่อ และสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้คือคุณค่าใช่นะฮะ เอ่อ กูจะกลายเป็นไลฟ์โค้ชในอีกสาม สอง หนึ่งใช่นะฮะ เอ่อ ผมรู้สึกว่าหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนผมคือแบบว่า เราหาคุณค่าของหลายๆสิ่งไม่เจอ เรารู้สึกเห็นคนอื่นที่มี สิ่งที่รู้สึกว่าคุณค่าหรือหลายครั้งเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าและหลายหลายครั้งเรารู้สึกว่าเราเจอสิ่งที่เราเรียกว่าคุณค่าแล้วแล้วมันก็ค่อยๆหายไปตามกาลเวลา แต่ปรากฏว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบ capture มากๆเลย เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณมีคุณมีสิ่งที่สำคัญ อะไรที่เพื่อจะทำสักอย่าง หรือที่เราเรียกกันว่าเป้าหมาย โดยที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบโง่ๆขนาดนั้นนะแบบตั้งขึ้นมาแบบ ตามคำในแบบนั่นเฉยๆในพจนานุกรมแค่รู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญแล้วกูทำเพื่อสิ่งเนี้ย มันทำให้เรารู้สึก การทำอะไรมีคุณค่ามันดีมากเคยแบบไปซ่อมแท็บเล็ตให้ที่ร้านอาหารแล้วไปซ่อมที่ร้านมือถือ เจอคำคำหนึ่งของสตีฟจ็อบส์กูชอบมากเลยไอดอลผมคือคนสตีฟจ็อบส์ที่เป็นไบโพล่านะฮะไอดอลกูไม่เคยปกติสักคนเพราะฉะนั้นกูก็ไม่ปกติใช่ สิ่งที่สตีฟจ็อบส์ quote ไว้ในร้านมือถือโง่ๆร้านหนึ่งที่อยู่หน้าโรงเรียน แม่งแบบแม่งโง่แม่งแบบโคตรเท่เลยคือแบบว่า เอ่อ การรวยไม่ใช่เป้าหมายสำหรับผม แต่การที่ผมตื่นมาแล้วผมรู้สึกว่าผมได้ทำอะไรก่อนนอนที่ผมได้ทำอะไรที่มีคุณค่าไปแล้วแล้วผมหลับตาได้ลงนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่าเชื่อไหมมันรู้สึกแบบคือกูเคยเจอไลฟ์โค้ชแบบนี้มาหลายรอบแล้วแต่แบบ ใช่ ถ้าเรามีคุณค่าเราก็มีคุณค่าใช่นะพัดลมสวยพัดลมมองมาอยู่ใช่นั่นคือฮัตตาริ ใช่นะฮะเห็นฮัตตาริแล้วคิดถึงใครครับเห็นตั้งแบดบอยไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็เศร้าหรอกไอ้เหี้ยโอเคเอ่อใช่ happy ครับทุกคนกินข้าวรักษาคอตัวเองอย่าใช้เสียงเยอะเดี๋ยวเสียงมึงแหบ บ๊ายบาย